เออ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Vlog เที่ยวเกาะช้างเลี้ยวขวานะครับ นี่นนท์อยู่ตรงจุดชมวิวนะ ที่ขับเลยท่าเรือมานิดนึงนะครับ เพื่อจะเข้าไปที่หาดทรายขาว เราขี่มอเตอร์ไซค์จากเกาะช้างเลี้ยวซ้ายมาประมาณเกือบ สี่สิบ นาทีได้ และจุดมุ่งหมายวันนี้นะครับก็จะพาไปที่หาดคลองพร้าวเราจะไปพักที่นั่นอยู่ทั้งหมด สอง คืน แล้วก็จะพาเที่ยวเกาะช้างเลี้ยวขวาแบบให้ทั่วเลยไป คือฝั่งนี้แบบคือครื้นมากสองข้างทางก็จะมีแบบร้านข้าวร้านนวดร้านขายของเสื้อผงเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็รีสอร์ทเยอะมาก ร้านอาหารนี่ยิ่งเยอะไปใหญ่ เออระหว่างทาง มีช้างด้วย นี่ครับ ขี่รถมาเห็นมีผลไม้ป้อนช้างห้าสิบบาท เดี๋ยวเราซื้อป้อนน้องดีกว่า วันนี้เป็นสับปะรด
จ้า
อ๋อ
เป็นผลไม้ตามฤดูกาล
ครับนี่ไป ให้อาหารช้างครับ เชือกนี้อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็เชือกไกลๆนู่นคือ ห้าสิบห้า ปี น้องดีใจแล้ว มีอยู่ตะกร้าเดียวเองอ่ะ จะถือให้ยังไงอ่ะ อ่ะ อ่ะ เว้อ โอเค ถ้าใครพอมีโอกาสก็มาให้น้องได้นะ น้องแบบต้องกินอาหารเยอะมากๆอ่ะ นี่ครับห้องนอนเราวันนี้นะครับนนพักในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท รวมอาหารเช้าที่นี่ชื่อว่าเวนาบูติกรีสอร์ทเกาะช้างแถวๆเนี้ยราคาจะประมาณเนี้ยพันกว่า สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วนนก็เลือกห้องนี้เพราะว่ามันราคากำลังอยู่แบบกลางๆนะแล้วก็ที่สำคัญแบบอาหารเช้ามีให้แล้วก็ติดกับชายหาดด้วยขี่มอเตอร์ไซค์มาเกือบสุดหาดพร้าวนะอันนี้คือเป็นหาดคลองพร้าวใต้ที่นอนก็ใหญ่สะดวกสบายนี่มีทีวงทีวีให้แตกต่างจากเกาะช้างเลี้ยวซ้ายไหมเออคือแตกต่างกันตั้งแต่ที่พักแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีระเบียงให้ด้วยอยู่ชั้นหนึ่งเลยง่ายๆนะครับตรงนี้ก็แบบโอ้โหใหญ่มากๆเขาทำเป็นแบบตู้เสื้อผ้าแบบแขวนแบบนี้มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับช่วงเย็นเนี่ยมีร้านอาหารอยู่ข้างหน้าใช่ไหมร้านกาแฟแล้วเราก็สามารถแบบไปดูควงกระบองไฟได้ให้ดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ใหญ่มากๆเดี๋ยวนนพักผ่อนนิดนึงนะครับล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวเกาะช้างฝั่งขวาไปสักหาดหนึ่งขอนอนพักก่อนนะครับ ตอนนี้นนมาที่จุดชมวิวไก่แบ้นะครับเหมาะกับมาช่วงแบบบ่ายๆจะช่วงเย็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นวิวที่พระอาทิตย์ค่อยๆแบบกำลังจะตกแล้วนะตรงนี้มีวิวคาเฟ่นะให้เราสามารถแบบนั่งดูวิวดื่มกาแฟได้ ตอนนี้นนอยู่ที่หาดไก่แบ้นะครับคือทะเลเกาะช้างเนี่ยน้ำใสมากๆแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเริ่มมีหาดแล้วพอมีหาดเยอะเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมีรีสอร์ทหาดไก่แบ้เนี่ยคือมันไม่ใช่หาดทรายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นแบบกรวดเป็นหินเป็นอะไรประมาณนี้นะแต่ให้ดูน้ำดิโอ้โหคือแบบน้ำใสมากๆคือมันมันใสใสจริงๆแล้วก็หาดเนี้ยค่อนข้างยาวนะสวยงามเป็นเวิ้งพอดีเหมาะกับการแบบมาเดินถ่ายรูปมานอนเล่นชิลๆเดี๋ยวนนท์ก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็กลับโรงแรมไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปดินเนอร์เย็นนี้นะครับ
Hey, all right. Oh. The sky is blue, the sun is high. Sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's all right.
มาก็พาเที่ยววันแรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำสระผมแต่งตัวไปกินข้าวดูควงกระบองไฟหน้าหาดของโรงแรมนะครับ มันเป็นไฮไลท์แหละเวลาที่เรามาเที่ยวเกาะเราจะต้องดูแบบพวกควงกระบองไฟมันดูเป็นอะไรที่แบบชอบอ่ะเออมันสวยนะครับ แต่ก่อนจะไปอาบน้ำสระผมนะครับนนท์อยากคุยปัญหาหนึ่งที่แบบไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่า คือหลายๆคนจะเห็นว่านนท์เวลาเที่ยวเนี่ยนนท์จะชอบแบบเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวบ่อยๆเพราะอาจจะด้วยราคาแล้วมันสะดวกสบายนะครับ แต่ปัญหาที่นนท์เจอเนี่ยก็คือนนท์คันหัวมากๆเวลาที่ใส่หมวกกันน็อกที่เช่ามานะครับ เป็นเพราะหนึ่งหมวกกันน็อกไม่สะอาดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเหงื่อเราความร้อนเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ลุยมากๆอะไรเงี้ยเหงื่อมันออกแล้วมันก็แบบแพ้เหงื่อ หรือบางทีแบบผู้เช่าก่อนหน้าเราเขามีปัญหาเรื่องหนังศีรษะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ มันมีทริปหนึ่งอะนนท์อะไปเที่ยวภาคเหนือแล้วนนท์เช่ามอเตอร์ไซค์แบบห้าวันอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องคันหัวทุกวันจนบางทีแบบไม่อยากจะใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วพอปัญหาเนี้ยมันตามกลับมาที่แบบเรากลับมาบ้านกลับมาคอนโดแล้วคือมันยังคันหัวอยู่เป็นสัปดาห์แล้วก็เลยแบบอ่านทั้งpantipแล้วก็ถามเพื่อนๆอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบแนะนำมาให้ใช้แบบแชมพูยา ตอนนี้นนท์ก็เลยต้องมีแชมพูยาสระผมส่วนตัวที่นนท์ต้องพกเวลาที่นนท์ไปเที่ยวแล้วทริปไหนที่นนท์จะต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่นะครับนนท์จะพกตัวนี้มาด้วยนั่นก็คือตัวนี้เลยแชมพูยาเนโซลนะครับที่มีตัวยาคีโตโคนาโซล สองเปอร์เซ็นต์ ใช้รักษาโรคต่อมไขมันอักเสบช่วยขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะอย่างมีประสิทธิภาพขนาดสำหรับการรักษารังแคเนี่ยคือใช้แชมพูยาเนโซลหนึ่งฝ่ามือสระฟอกทิ้งไว้เพียงห้านาทีสัปดาห์ละสองครั้งติดต่อกันนาน สองถึงสี่ สัปดาห์แนะนำให้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาด้วยนะครับจริงๆถึงแม้เราจะใช้แบบจนแก้ปัญหาเรื่องของหนังศีรษะเราไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็สามารถใช้ต่อได้นะครับแล้วก็หาซื้อกันได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะครับเดี๋ยวนนท์ไปอาบน้ำสระผมแต่งตัวแล้วไปกินข้าวดินเนอร์กันครับ วันนี้เขามีชุดสลัดให้ด้วย ถ้าสั่งพวกสเต็กหรือว่าซีฟู้ด นี่ก็มีซีฟู้ดกิวกันได้สดๆเลย ตักซุปกินดีกว่า มีซุปข้าวโพดว่าไหน นี่ pork chop ไวน์แดงของเรานะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดินเนอร์ใต้แสงเทียนริมทะเลแบบคนเดียว ทุกคนเขามากับแฟนนะนะ เป็นคู่รัก แล้วเรานั่งกินคนเดียว อย่าไปซีเรียส ถึงแม้จะเหงาแค่ไหน แตกต่างจากเมื่อวานนะ เมื่อวานเรายังมีพี่ๆเขาอยู่ด้วย แต่วันนี้เรามานั่งกินคนเดียว โรงแรมหรู แต่ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียว เป็นไฟโอเคนะ โอเค อืม นี่ เงียบเหงาเลยพี่ เอาเรียกใครมานั่งบ้างอะ <laughs> วันนี้ไลฟ์ใน ไอ จี ไข่ดาว ขนมปัง กินข้าวกับไส้กรอกนะ อันนี้เป็นหมูเปรี้ยวหวาน กาแฟดำ มานอนอาบแดดชิลๆอยู่ริมหาด หน้าหาดของโรงแรมนั่นแหละ คือมาฝั่งขวาเนี่ยนนท์ก็แบบอยากจะ relax อยากจะชิลๆ ก็เลยขอพามาในบรรยากาศแบบนี้บ้าง เป็น staycation โรงแรมดีๆหน่อย มาฮะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวเกาะช้างเลี้ยวขวา ที่แรกที่นนท์จะไปเนี่ยนนท์จะไปน้ำตกคลองพลูก่อนนะ แล้วก็อาจจะลงมาร้านกาแฟ แล้วก็กลับขึ้นมาที่หาดคลองพร้าว แล้วหาดทรายขาวไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ไป เดี๋ยวไปกันครับ ตรงนี้สวยนะเนี่ย เป็นป่าแบบต้นไม้แบบเท่าๆกัน เป็นบัตรเข้าน้ำตกคลองพลูก็คืออยู่ในอุทยานแห่งชาติ ก็เสียค่าเข้า สี่สิบ บาท ตึงตึง เส้นทางศึกษาธรรมชาติ น้ำตกคลองพลูนะครับ หมู่เกาะช้าง พาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกขึ้นชื่อของเกาะช้างนะ ชื่อว่าน้ำตกคลองพลู เส้นทางก็เป็นเดินเข้ามาในป่าเขา เดินไปถึงน้ำตกเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ สามร้อย เมตรจะมีจุดชมวิว ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ เป้าหมายของเราเราเห็นน้ำตกอยู่ไกลๆตรงนู้น ไปกันต่อ ถึงแล้วครับน้ำตกคลองพลูเดินมาสบายๆนะเหงื่อออกนิดนึงมีที่ให้เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้แต่แอบลึกนะทุกคนแต่น้ำใสมากๆนะครับใสจนเห็นตัวปลาเลยข้างบนนู้นไกลๆก็คือน้ำตกที่ไหลลงมาคือตอนนี้น้ำตกมันไม่ค่อยเยอะนะเราก็สามารถแบบเดินข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งโขดหินที่นนอยู่ได้ตรงเนี้ยเออมันก็เป็นอีก feel หนึ่งมานั่งมานอนเล่นนะครับแล้วก็กระโดดเล่นน้ำตกได้นะ ที่นี่คือวาลีคอฟฟี่นะครับ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะที่นนท์ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เออเห็นป้ายก็เลยลองแวะเข้ามา อยากบอกว่าแบบโอ้โหเขาอยู่ติดหาดคลองพร้าวที่แบบสวยมากๆทำเลร้านกาแฟคือแบบสวยจริงๆทุกคนครับแล้วก็มีเมนูคือกาแฟมีพวกน้ำดื่มอาหารเล็กๆน้อยๆนนท์สั่งเป็นลาเต้มาอร่อยเลยแหละเออซึ่งไฮไลท์ของเขาด้วยนะครับคือติดกับป่าสนแบบนี้นะมันมีต้นสนแบบเป็น background สวยๆแล้วก็เงียบสงบมากๆใครที่แบบชอบแบบความเงียบอยากมาถ่ายรูปนะกับทะเลหาดคลองพร้าวสวยๆแบบเนี้ยแนะนำตรงนี้คือหาดคลองพร้าวนี่คือสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวนนท์พาทุกคนไปดู โอ้ โหฝั่งนี้คือสวยมากๆทุกคน ทรายก็สวยมากๆนะครับคือทรายละเอียดอะฝั่งนี้เหมาะกับการมาเดินเล่นชายหาดหรือว่านอนอาบแดดก็ได้ เย็นนี้ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกนะครับแต่ว่านนท์ก็พาทุกคนมาอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจข้างหลังเราคือต้นไม้ที่เขาขึ้นอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับเป็น Lonely Tree on the Sea ที่เขาตั้งจุดเช็คอินไว้เนี่ยนนท์ก็ search ตาม Google Map มาเลยใครอยากตามมาก็มาได้เห็นว่าคือบางช่วงเนี่ยดูภาพนี้ดิ คือสวยมากเออ คือเราก็ก็รู้สึกว่าเหงาแทนเลยอะเป็นต้นไม้ที่โดดเดี่ยวเดียวดายคือตั้งแต่บ่ายสามจนแบบณตอนเนี้ยคือโซนนู้นคือฝนตกหมดเลยนะครับนนท์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบมาเรื่อยๆผ่านหาดทรายขาวนะตอนนี้หาดทรายขาวฝนน่าจะตกอยู่อ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปโซนที่พักและไปหาอะไรกินกัน นี่คือช่วงหาดทรายขาวนะ เห็นว่ามีตลาดนัดนะครับอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เรากินบ้าง บาร์บีคิวปลาหมึกแดดเดียวอันนี้ โรตี เดี๋ยวลองมาดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ซื้อหมูย่างมานะครับไม้ละสิบบาทน่ากินอยู่นะแล้วก็ถูกด้วย หมูเขาอร่อยนะหวานหวานนิดนึง คือโซนตรงนี้จะเป็นเหมือนตลาดนัดแล้วก็ขายของแบบราคาถูกมากๆคือแบบราคาชาวบ้านปลาหมึกของเราครับหมึกไข่ไม้ละห้าสิบเป็นหมึกสดๆจากทะเลเกาะช้าง เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงโซนหาดไก่แบ้นะครับโซนนี้จะมีแบบร้านอาหารเยอะมากๆแล้วก็มีร้านนวดเยอะมากเส้นนี้คือแบบร้านนวดไม่ต่ำกว่าสิบล้าน เราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเป็นโซนตลาดรุ่งเรืองขายพวกอาหารพวกส้มตำปลาย่างซีฟู้ดสุกี้มีครบทุกอย่างมีอาหารตามสั่งด้วยนี่น้ำสับปะรดปั่น มาแล้วขอบคุณครับ นี่ครับกะเพรากุ้งไข่ดาวไม่สุก ไม่กินกะเพราหมูนะกินเป็นกะเพรากุ้งแทน อร่อยนะทุกคน ไปครับทุกคนเช็คเอาท์เดินทางกลับกัน เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หาดทรายขาวเดินเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็นั่งเรือกลับสู่บขส.ตราดแล้วก็กลับกรุงเทพนะครับ นี่นนอยู่ที่บริเวณหาดทรายขาวเอามอเตอร์ไซค์มาจอดละแล้วจะพาลงไปดูที่หาดจริงๆหาดทรายขาวเนี่ยจะเป็นหาดแรกที่เราแบบเจอได้ก่อนเลยเมื่อเรามาเกาะช้างเลี้ยวขวานะเออแต่ว่าวันนี้นนพาทุกคนมาเป็นหาดสุดท้ายนะครับก่อนจะเดินทางกลับคือหาดทรายขาวเนี่ยจะเป็นหาดที่ค่อนข้างจะฮิตมากที่สุดด้วยหาดที่เป็นหาดทรายขาวอะตรงตัวแล้วก็น้ำน่าจะใสมากๆนะนักท่องเที่ยวก็เลยเยอะทางลงหาดครับทุกคน นี่คือหาดชายเฮ้ยที่นี่คือหาดทรายขาว คือหาดเนี้ยน่าเล่นสุดเพราะว่าทรายคือค่อนข้างเยอะแล้วก็นุ่มมากๆนะครับอาจจะมีพวกกรวดหินหอยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็น่าเล่นน้ำ <laughs> คือเป็นหาดทรายที่แบบมันคิดว่าน่าจะยาวอยู่ประมาณแบบเกินห้ากิโลน่าจะประมาณนั้นตลอดชายหาดเนี่ยก็จะมีที่พักมีรีสอร์ทมีบังกะโลอยู่สวยๆหาดนี้ และนี่นะครับทุกคนเกาะช้างเลี้ยวขวาของนนท์คือเป็นสองคืนที่แบบชิลๆพักผ่อนสบายๆนะเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันมีครบทุกอย่างมีรีสอร์ทที่พักเยอะมากของกินร้านอาหารหาดให้ท่องเที่ยวหรือให้มานอนพักแบบนนท์แบบมานั่งชิลๆแบบนี้ก็ได้หาดทรายขาวเหมาะกับการแบบมานั่งชิลๆมาอาบแดดมาเล่นน้ำทะเลแล้วก็ครึกครื้นมากๆหาดคลองพร้าวตรงที่ที่พักนนท์อยู่อันนั้นก็คือ private นิดนึงนะแล้วก็หาดสวยเหมือนกันน้ำใสแนะนำนะว่าใครอยากแบบได้ feel แบบโรงแรมดีๆนอนสบายๆนะครับให้ไปหาโรงแรมตรงคลองพร้าวนอนนนท์ก็ไปพักที่เวนาบูติกรีสอร์ทที่นั่นก็ครบแล้วราคาก็โอเคอยู่เป็นโรงแรมที่ติดหาดเลยคือเราสามารถเดินไปเล่นน้ำสบายๆมีสระว่ายน้ำมี breakfast กินตอนเย็นก็ดินเนอร์ได้อ่าถ้าใครแบบต้องการแบบ local street food หน่อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอนเย็นนะครับตอนกลางคืนไปกินตรงที่ตลาดรุ่งเรืองตรงทางหาดไก่แบ้แล้วก็พลาดไม่ได้จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกตรงจุดชมวิวไก่แบ้ตรงนั้นคือสวยจริงๆถ้ามาเนี่ยนนแนะนำให้ช่วงสักสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยค่อยๆไปนั่งดูชิลๆตรงร้านกาแฟคือมันจะแบบดีมากแล้วก็แนะนำอีกที่หนึ่งคือน้ำตกคลองพลู ฝั่งขวาครั้งนี้นนขาดอันหนึ่งคือไม่ได้พาไปหาดบางเบ้าเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย plan ไว้แต่มันฝนตกไงแล้วก็ถูกเตือนว่าแบบพี่อย่าไปเลยเพราะว่าทางมันค่อนข้างแบบลำบากอันตรายแล้วมันจะลื่นได้ถ้ารถมอเตอร์ไซค์เราไม่พร้อมนะครับรถนนคือแบบดอกยางไม่มีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ save ตัดไปฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บนะครับรอบหน้าถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคือความเงียบสงบความธรรมชาติคือวิวที่แบบสวยๆอ่ะเราสามารถไปที่สวยๆได้และได้คุยกับพี่ๆได้คุยกับผู้คนแต่ฝั่งขวาเนี่ยมันเหมือนการมาทุกคนคือแบบเหมือนมาพักผ่อนมา staycation มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับคนรักแต่มันพร้อมทุกอย่างนะครับอันนี้ลองดูกันนะว่าชอบที่ไหนก็มาฝั่งนั้นนะครับแต่แนะนำถ้ามีเวลาคือให้มาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยวันนี้บ๊ายบายนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยลาไปด้วยหาดทรายสวยๆหาดทรายขาวนะครับ บ๊ายบาย